สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะกิ๊กก็จะเข้ามาเก็บแบล็คเบอร์รี่ในโรงเรือนนะคะ ตอนนี้นะกิ๊กก็ อยู่ที่โรงเรือนแล้ว อากาศตอนนี้นะก็มีแสงอบอุ่น มากๆเลย น่าจะประมาณ 30 กว่าองศา ตอนนี้นะคะเป็นแปลงแบล็คเบอร์รี่ พามแจน เดี๋ยวให้ดูผล พามแจนกับ kiowa นะคะ วันนี้ที่จะเข้ามาเก็บ แล้วก็ตอนนี้ก็ มีทั้งผลที่สุกนะ แล้วก็มีทั้ง ที่ดอก แบล็คเบอร์รี่นะคะก็ให้ผลผลิตทั้งปีนะคะก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศว่ามันจะต้องหนาว แล้วก็ ปลูกได้ทั่วทุก ภาคเลยนะคะในประเทศไทย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าดอกแบล็คเบอร์รี่สวยงามยังไง นี่ค่ะ นี่คือดอกแบล็คเบอร์รี่นะคะ ในรูปก็จะเป็นสายพันธุ์ kiowa จะมีแบบ สีชมพูอ่อนๆนะคะ ผลดกนะคะแล้วก็ใหญ่มากเหมือนกัน ตัวนี้นะเป็นพันธุ์แบล็คเบอร์รี่ที่มีหนามนะคะ ก็เวลาจับก็ต้องระมัดระวังนิดนึงหนามอาจจะตำมือได้ พามาดู ไม่ได้ ถ่ายคลิปนานแล้วนะคะ ไม่ได้ใส่ถุงมือมาด้วยอันนี้ค่ะก็คือแบล็คเบอร์รี่ kiowa นะคะพันธุ์นี้นะคะที่สวนของกิ๊กเองก็ปลูกเอาไว้สำหรับแปรรูป ไม่ว่าจะเป็นทำแยม ทำขนมทำไซรัปนะคะหรือว่าเอาทำไซรัปแล้วก็มากินมาดื่มตอนแบบกลางวันนะคะใส่โซดาอีกนิดนึงก็ชื่นใจมากเลย ตอนนี้นะคะอากาศ เริ่มร้อนแล้วก็แต่ว่าตอนกลางวันน่ะ แบบบ่ายๆก็ฝนก็จะตก เป็นแบบนี้สลับกันไป ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะในโรงเรือน เดี๋ยวพามาดูแบล็คเบอร์รี่ นะคะในสวนตอนนี้ อันนี้ก็จะเข้ามาเก็บ นี่ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ให้ผลผลิตทั้งปีนะคะ ก็จะมีทั้งลูกที่มันเป็นสีดำพร้อมที่จะเก็บแล้ว แล้วก็มีสีเขียวสีแดง แล้วก็รุ่นที่เป็นดอกนะคะ ก็ให้ผลผลิตทั้งปีเลย เพื่อนๆนะคะ หรือว่าใครอะที่ชมคลิปกิ๊กอยู่นะ ก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ก็มีหลายๆจังหวัดที่ปลูก ภาคใต้ก็ปลูกแล้วเหมือนกัน ก็มีเพื่อนๆที่ปลูกแล้วก็ให้ผลผลิตเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ขอตัวไปเก็บแบลคเบอร์รี่ก่อนนะคะ ยังไงพบกันคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย